โอเค เรื่องนี้นะครับ ผมจะสรุป part ที่ 1 ของไฟฟ้าสถิตนะครับที่เราเรียน week ที่1นะครับก็คือไฟฟ้าสถิต part ที่ 1 ก็จะพูดถึง แรงไฟฟ้านะครับหรือแรงคูลอมป์ ซึ่งจะจำกัดอยู่ในกรณีที่มันเป็นไฟฟ้าสถิตก็คือประจุไฟฟ้าอยู่นิ่งกับที่นะครับ แรงไฟฟ้านะครับหรือแรงคูลอมป์เนี่ยอย่างแรกนะครับเนื้อหาทั้งหมดที่เรา เรียนมาก็เดี๋ยวจะพูดอย่างสรุปนะครับก็คือมันมี point สำคัญอยู่ก็คือ 1 คือสิ่งที่เราต้องรู้จักก็คือ 1 ก็คือประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าเป็นสมบัติทางกายภาพอันหนึ่งของ อนุภาคนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า อันตรกิริยาทางไฟฟ้าจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยนะครับมันจะขึ้นกับ สมบัติที่เรียกว่าประจุไฟฟ้าของวัตถุ ของอนุภาคนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเรามีอนุภาคอยู่ ตัวหนึ่ง นะครับอันตรกิริยาของมันกับ อนุภาคหนึ่งวัตถุอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวมันเนี่ย นะครับ หนึ่งมันจะขึ้นกับสมบัติของภายในของอนุภาคที่เรียกว่าประจุไฟฟ้าซึ่งมักจะแทนด้วย สัญลักษณ์ตัวอักษร Q นะครับนี่คือ Q คือแทน ปริมาณที่เรียกว่าประจุไฟฟ้าของอนุภาคนะครับซึ่งไอ้ Q เนี่ยมันมีอยู่2ชนิดนะครับก็คือ Q เนี่ยมี อยู่2ชนิด ประจุไฟฟ้ามี2ชนิดคือประจุบวกกับ ประจุลบ นะครับซึ่งไอ้บวกกับลบเนี่ยก็จะแทน เครื่องหมายของประจุไปด้วยนะครับว่าประจุมันมีมากน้อยเท่าไหร่และเป็นบวกหรือเป็นลบนะนั้นปริมาณประจุก็จะเป็นมีทั้งเครื่องหมายแล้วก็มีทั้งความมากน้อยคือขนาดคือตัวเลขนะครับ โอเค งั้นประจุไฟฟ้ามี2ชนิดโอเคคราวนี้ครับอันตรกิริยาทางไฟฟ้าระหว่าง ประจุไฟฟ้านะครับระหว่างอนุภาคที่มันมีประจุไฟฟ้า นะครับก็จะมีอยู่2รูปแบบก็คือถ้า อันตรกิริยา นะครับ ถ้าเป็น มันมีประจุบวกเจอกับประจุบวก ครับถ้าเรามีประจุบวก กับประจุบวกนะครับเจอกัน หรือ ประจุลบ กับประจุลบเจอกัน ประจุเหมือนกันก็จะออกแรง มันก็จะเกิดอันตรกิริยา ในลักษณะที่มันจะผลักกันนะครับ ก็จะเกิดการผลักกัน คือประจุเหมือนกันเจอกันผลักกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประจุต่างชนิดกัน เจอกัน ก็จะเกิดอันตรกิริยาที่เกิดการดึงดูดกัน โอเค และต่อมานะครับ การเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักซึ่งเป็นแรงทางไฟฟ้าเนี่ยและเราเรียกมันว่าแรงทางคูลอมเนี่ย ลักษณะการเกิดแรงว่ามันจะเกิดมากน้อยเนี่ย มันขึ้นกับ หนึ่งเลยนะครับแรงทางไฟฟ้าระหว่างประจุ2ตัวถ้าเกิดว่าเรามี ประจุ2ตัว